สวัสดีครับทุกคนครับผมตัวที่เขาเห็นอยู่ตอนนี้นะครับเป็นตัว Rocco นะครับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับพี่น้อง อ่านะครับสีแดงครับสีจี๊ดจ๊าดเลยครับผม นี่ครับราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ประมาณล้านกับอีกหนึ่งแสนกับอีก หกพัน บาทครับล้านหนึ่งแสนหกพันบาทพี่น้องครับผมถ้าสี ที่บ่เป็นสีขาวนะครับกับสีแดงนะครับ อ่ามันจะอยู่ที่ล้านกับอีก เก้าหมื่นหกพัน พี่น้องครับผมนี่เลยครับสวยงามเลยครับสีแดงครับพี่น้องมักจี๊ดจ๊าดแบบนี้ก็คือสีแดงครับตอบโจทย์มากที่สุดนะครับ อ่าด้านหน้านะครับตัว Rocco จะเป็นแบบนี้ครับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับ ออโต้นะพี่น้องเด้อครับเป็นออโต้นะครับไม่มีเกียร์กระปุกครับผมนี่ครับพาไปเบิ่งใกล้ๆนี่ครับอ่าได้โปรเจคเตอร์นะครับพี่น้อง แล้วก็ได้ตัดหมอกใช่ไหม เซ็นเซอร์กับนี่ครับผมเนี่ยครับอุปกรณ์ความปลอดภัยของเขานะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือในตัว Rocco ก็จะมี นี่ครับ เรดาร์กล้องหน้าครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นการครับลักษณะของเรดาร์เตือนก่อนการชนครับพี่น้อง เบื้องรอบข้างครับ ที่ตกแต่งนะครับ อ่า สำหรับคนที่ชื่นชอบตัว Rocco นะครับ ตัว Rocco เขาก็จะมีไล่ล้อที่เป็นลักษณะของอ่ายี่ห้อยางนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นขอบสิบแปดนะครับพี่น้อง นะครับผมจะนั่งอยู่ครับผมนี่ครับ สิบแปดครับขอบสิบแปดนะครับ หน้ายางสองหกห้าครับผม ทับ หกสิบ อาร์ สิบแปดนะครับ นี่เลยครับลักษณะของ ยางนะครับ ก็จะได้ซุ้มล้อแบบนี้ครับ ด้านข้าง นะครับด้านข้างกระจกก็จะมี นี่ครับกล้องรอบคันนะครับ ที่เป็นลักษณะของตัว ลัก Rocco นะครับ อ่าอันนี้ตกแต่งเพิ่มนะครับฝาเปิดประตูประตูก็จะเป็นสีดำนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นสีดำ อันนี้ก็จะแต่งเพิ่มนะครับ สัญลักษณ์ Rocco นะครับ นี่นะครับ roll bar หลังนะครับตัวนี้ เห็นไหมครับสวยงามนะครับ ยาวมาถึงกระบะท้ายเลยครับ อ่า เดี๋ยวจะเป็นการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ เขาด้านหลังนะครับความปลอดภัยของเขาก็จะเป็นเซ็นเซอร์อยู่ข้างหลังประมาณสี่จุดครับพี่น้อง มีไฟนะครับตัวนี้ก็จะเป็นไฟนะครับพี่น้องที่เห็นมันกดมันกลืนกันนะครับ ไฟดวงที่สามครับเป็นไฟเบรกพี่น้องครับผม อ่า อันนี้จะแต่งน่าจะแต่งเต็มครับแต่งเต็มนะครับ เพราะว่าเขาจะเอาติด อ่า พวกกรอบพวกครอบพวกนี้น้ำนะครับสวยงามนะครับลักษณะการแต่งครับนะครับ แล้วก็ ตัวหุ้มฝาเปิดกับกระบะท้ายนะครับ ที่เขาจะแต่งเพิ่มนะครับ อ่า เดี๋ยวด้านฝั่งนี้ครับพี่น้อง พี่น้องก็จะเห็นนะครับ ลักษณะลายล้อที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ เดี๋ยวภาพไปเบื้องด้านหลังก่อนนะพี่น้องเนาะ ด้านหลังนะครับ ลักษณะของด้านข้างก็จะเป็นไฟครับ ไฟสางอารมณ์ <laughs> ไฟสางอารมณ์ครับผม เห็นสังเกตนะครับที่ กระจกไฟฟ้านะครับอัตโนมัตินะครับเป็นอัตโนมัติเด้อนะครับ แล้วเบาะก็จะเป็นเบาะหนัง คุณภาพสูงเลยครับผมเนี่ยครับแน่นละเอียดมากครับผม งานละเอียดมากก็ ดึงตัวนี้มาก็พักแขนได้เหมือนเดิมนะครับ มีเข็มขัดนิรภัยสี ข้างหลังนะครับ ฝั่งนี้ก็มี นะครับครบนะครับ อ่าแล้วก็นี่ก็คือ แอร์ด้านหลังนะครับพี่น้องแอร์ด้านหลังครับผม อ่านะครับพี่น้องก็จะฝาที่จับขึ้นเป็นสีดำครับพี่น้อง เนาะสีประตูส่วนมากก็จะเป็นสี สี บอลหรือว่าสีว่าเป็นสีบอลสี สีขาวอะไรสักอย่างนี่แหละครับผมแต่ว่าจะมีที่จับของ ของตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับพี่น้องให้มันกลมกลืนกับตัวรถนะครับ เป็นส่วนเดียวของตัวรถนะครับ ที่ข้างหน้าข้างหน้าครับ ด้านหน้าพี่น้อง อ่าก็จะมีไฟเหมือนนี้เหมือนกันนะครับ อ่าพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้ก็จะออกแบบเป็น เงาดำนะครับ control พวงมาลัยพวกนี้ได้นะครับเย็บหนัง พี่น้องครับผมระบบต่างๆกับเพียบเลยครับ ระบบต่างๆเขานะครับ นี่นะครับ Push Start นะครับ โหมด Eco Mode Power Mode นะครับ อืมครับ จอก็จะพิเศษหน่อยนะครับผมเห็นไหมครับหน้าจอทัชสกรีนก็จะพิเศษกว่าเพื่อนหน่อยหนึ่ง แล้วก็ พวกมันจะมืดจังหน่อยครับผมอ่ามันมันมันมืดจังหน่อยนะครับว่าเป็นอย่างเนาะ นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็แถมเพิ่มเติมนะครับ เนี่ยโซนด้านในครับแถมเพิ่มเติม